สวัสดีชาว Cabal Mobile ทุกคนครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับช่อง MR หนึ่งเจ็ดเก้า นะครับ โอเคครับ วันนี้เราจะมาอยู่กับการลง dungeon เนาะ Tower of the Dead B สอง F เนาะหรือดันคินเลียนนะครับ อ่าแอดจะมาเปิด สิบแปด บอสนะ ก็คือ สิบแปด กล่องนั่นแหละนะครับ เรียกสั้นๆว่า สิบแปด บอสแล้วกัน ซึ่งมันจะเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปนะครับ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าแอดจะเดิน quest ในฉบับของแอดเนาะที่แอดจำได้นะครับ เพราะไม่ได้ลงนานมากแล้วนะ โอเค จะเป็นยังไงไปดูกันครับ อ่าเข้ามาใน dungeon นะครับ เริ่มแรกเนี่ยเราจะเดิน quest ปกติเลยเนาะครับ ซึ่งถ้าเป็นในมือถือเนี่ย คุณสามารถกด auto เดิน quest ได้เลยนะครับ ตรงนี้เดิน quest ปกติเลยเนาะเดี๋ยวตรงไหนที่แอดอ่ามันเป็นที่แบบจำเป็นจะต้องเป็นพิเศษเนี่ยเดี๋ยวตรงนั้นเดี๋ยวแอดจะพูดอีกทีแล้วกันนะครับ ตรงนี้จะเป็นเดินการเดิน quest ปกติหมดเลยนะโอเค หลังจากฆ่าบอสสองตายนะครับ ให้เรามาคุยกับดาบก่อนนะตรงนี้เนี่ย คุยกับดาบเนี่ยเราก็คุยไปนะครับ แล้วก็ keyword ของดันนี้เนี่ยมันจะคือประมาณแบบ อ่าให้บอกทางออกนะครับ ประมาณนั้นเนาะแล้วก็พยายามเลือกหา keyword ไปเรื่อยนะ อันนี้แอดก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกันนะครับ นั่นแหละ keyword ของมันก็คือประมาณหาทางออกนะครับ อ่า ตรงนี้เนี่ยให้เรากดอันหนึ่งนะครับ แล้วก็กดอันสองก็คือเอามันไปด้วยนะอ่า ตรงนี้เราก็ dash ไปเรื่อยๆครับ คุยกับเสาตรงนี้เพื่อเปิดประตูเนาะ ต่อไปเนี่ยจะเป็นบอสที่สามนะ เดี๋ยวตรงนี้จะละเอียดหน่อยนะครับ หลังจากจบบอสที่สามเนี่ย ตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นไปได้นะครับ ให้ทุกคนรีบตีก่อนที่ประตูจะเปิดนะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวแอดจะเปิดแบทเลย ตรงนี้เนี่ย ถ้าไม่รีบนะครับ บอกเลยว่ามันเสียเวลากับการเปิดปิดประตูค่อนข้างมากนะ ตรงนี้ก็ระวังไว้หน่อยครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนสำคัญในการเปิด สิบแปด บอสนะครับ พอเราตีเสร็จแล้วนะเอาโอเค ประตูเปิดพอดีนะครับ ให้เรา dash มาในสุดเลยนะ ตรงนี้เนี่ยจะมีมอนคีเกิดหนึ่งตัวเห็นไหมอ่าค้างคาวที่แอดตีตายไปแล้วนะครับ นั่นคือมอนคีนะ มันจะเกิดไม่นานนะครับ ต้องรีบตีให้ทันเนาะ แล้วมันจะ drop item potion อย่างหนึ่งนะครับ พอเราตีบอสตัวที่ห้าตายเสร็จเนี่ย เออต้องบอกว่าบอสตัวที่สี่สิ ใช่ไหม พอเราตีบอสตัวที่สี่ตายเสร็จเนี่ย ให้เรามายืนรอหน้าประตูครับ เดี๋ยวเราจะไปคุยกับโลงศพข้างหน้า นะ เพื่อเรียกแวมไพร์ออกมาเนาะ แวมไพร์เนี่ยเป็นตัว key นะครับ ในการเปิด quest อ่าลับเลยนะ อ่าเราก็กดอันแรกครับ กดอันแรกไปเรื่อยๆนะ ตรงนี้นะครับ เราจะต้องรอแวมไพร์เกิดนะ เดี๋ยวเราจะตีแวมไพร์ เอาแวมไพร์เกิดแล้วนะครับ เราตีแวมไพร์ให้ตายเลยนะ เดี๋ยวเราจะได้ item quest มาอีกนะครับ เป็นเพชรเนาะ เป็นเพชรสีแดงๆนะ อ่าแอดได้ item quest มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปคุยกับอีกโรงหนึ่งที่อยู่ตรงที่บอสที่สี่อ่ะ อ่า ตรงนี้นะครับ ให้เราเลือกคำว่าใส่คริสตัลลงไปนะ ก็คือสองแล้วก็หนึ่งนะครับ เดี๋ยวตรงนี้จะมีแวมไพร์เกิดนะ ก็ยืนตีไปเรื่อยนะครับ ต้องรอสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวบอสแวมไพร์เกิด โอเค เกิดมาแล้ว ตัวนี้เนี่ย พอเราตีแล้วนะครับ เราเราจะได้แหวนมานะ เป็นเป็น item quest ที่ไว้เปิด ส่วนสำคัญในการลง สิบแปด บอสนะครับ อ่ะได้แหวนมาแล้ว พอเราได้แหวนมาแล้วเนี่ย เราก็เดิน quest ต่อได้เลยครับ นะ เดิน quest หลักต่อได้เลย ตรงนี้เนี่ยต้องรอประตูมันเปิดหน่อยนะครับ ไอ้ตรงนี้เราสามารถเดินตาม quest อ่านำได้เลยนะ เดินตาม quest นำได้เลยนะครับ โอเค หลังจากที่เราตีบอสตายนะครับ ให้เรามาคุยกับเสาเนาะเพื่อเปิดประตูนะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าเราจะคุยได้เราต้องมีแหวนนะ อ่า ตรงนี้ต้องรอก่อนนะครับ ต้องรอนะ ให้พวกแวมไพร์เกิดทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวมันจะมีตัวแวมไพร์ผู้หญิงนะครับ เกิดมาด้วยนะ พอเราจัดการตัวนั้นได้เสร็จแล้วเนี่ย เราจะไปคุยกับโลงศพเพื่อเรียกบอสนะครับ นะ ตรงนี้เนี่ยถ้าเราไม่เดิน quest แวมไพร์นะครับ เราจะไม่สามารถคุยกับกระจกที่อยู่ข้างๆได้เห็นไหม อ่า กระจกนั่นแหละนะครับ เป็น quest ที่ไว้เปิด สิบแปด บอสนะ เพราะฉะนั้นคือห้องแวมไพร์เนี่ยจะเป็นจะต้องเปิดนะครับ ถ้าเปิดไม่ได้ก็คือ เดิน สิบแปด บอสไม่ได้นะ เกมนั้นนะครับ โอเค อันนี้ก็ตีไปเรื่อยๆนะครับ โอเค หลังจากที่แวมไพร์ตัวผู้หญิงตายเนี่ย ให้เรามาคุยกับโลงศพเนาะ แล้วเอาแหวนวางนะครับ เลือก อ่า เลือกไอ้ที่เอาแหวนวางแล้วก็ระวังตัวไว้ก่อนเนาะ อ่า ตรงนี้จะเป็นบอสแวมไพร์นะครับ ตีให้ตายเลยนะ พอตีตายเสร็จเนี่ย เราจะคุยกับกล่องข้างๆนะครับ กล่อง กล่องข้างๆโลงอ่ะ อ่า พอเราคุยกับกล่องข้างๆโลงเสร็จแล้วเนี่ย ให้เราเดิน quest ปกติเลยนะครับ ให้เราเดิน quest ปกติเลยนะครับ ตรงนี้ก็ตีทิ้งไปเลยนะครับ ประตูเนี่ย เนี่ยเดิน quest ปกตินะครับ เราจะเดิน quest ปกติจนจบคินเลียน แต่ว่าตรงนี้จะมี อ่า นิดนึงนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราตีบอสตัวต่อไปก่อนนะ เดี๋ยวเราจะ อ่า ต้องไปคุยกับแสงอะ่ะ มันจะเป็นคล้ายๆหิ่งห้อยนะครับ เดี๋ยวผมบอกให้นะ อ่า ตายเสร็จนะครับ อ่า เราเดินตรงมานะครับ เราจะเจอกับสองแสงเห็นไหมเออ คล้ายๆหิ่งห้อยนะ เนี่ยเราก็คุยนะครับ กับสองอันนี้นะครับ แล้วก็เปิดประตูนะ ตรงนี้เนี่ย quest ฝั่งขวามือจะทับๆกันเลยเห็นไหมนะ ก็ถ้าใครเดินไม่เป็นก็เดินตามผมแล้วกันนะครับ อ่า พอเราคุยกับตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ย ให้เรามาคุยกับแท่นนี้ครับ แล้วก็ตีผีสามสีเนาะ สีเขียว สีขาว อ่ะ สีเขียว สีน้ำเงิน สีแดงนะครับ อ่า เดี๋ยวขาดสีแดงนะครับ ตรงนี้ โอเค พอเราตีครบสามสีนะครับ ก็มาคุยกับแท่นเดิมนะ แล้วประตูก็จะเปิด แดบไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็เราก็มาตีบอสเลย บอสไอตัวใหญ่ๆแดงๆข้างหลังอะนะ เออ ตีบอสไปเลยนะครับ อ่า หลังจากที่บอสตายเนาะ ก็มาคุยกับข้างหลังก่อนนะครับ แล้วก็เลือกวิธีเปิดประตูนะ เหมือนกับที่ผมบอกนะครับ เลือกวิธีเปิดประตูเนาะ ทีนี้ประตูตรงนี้ก็จะเปิดนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะมีมอนคีอยู่ ก็คือตัวตรงกลางนะครับ ตีตัวตรงกลางให้ตายนะครับ บอสจะเกิด บอสจะเกิดข้างบ่อนะ จะเป็นตัวสีดำๆ โอเค เกิดแล้วตีเลยนะครับ เราต้องตีบอสก่อนนะครับ ถึงเราจะคุยกับบ่อได้นะ เหมือนเดิมนะครับ keyword คือคำว่าเปิดประตูนะ keyword คือคำว่าเปิดประตู เลือกอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับคำว่าเปิดประตูนะครับ อ่าพอตายปุ๊บนะครับ คุยกับบ่อนะ เดี๋ยวผมตีกล่องแป๊บหนึ่ง อ่าคุยกับบอแล้วก็หาหาดูนะครับเห็นไหม เปิดประตูแล้วก็เจ้าไม่พูดดีกว่านะ มือมันไปโดนนะครับไอ้ตรงนี้เนี่ย ทีนี้นะครับเราจะเดิน quest ต่อนะ อ่าเดี๋ยวผมหาก่อนนะครับโอเคเรามาคุยกับ อันนี้ก่อนนะครับแล้วก็เปิดประตูนะครับ ขอบใจมากนะแล้วก็เดิน quest ต่อเลย ถ้าใครเดินไม่เป็นก็เดินตามมานะครับจะได้ไม่หลงเนาะ โอเคเราก็เดิน quest ต่อไปเรื่อยๆครับตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยจะ มันจะมีมอนคีอยู่นะครับ มอนคีตรงนี้เนี่ยจะเป็นอ่าชื่อว่าเดสไนท์นะไอตัวข้างหลังอะเห็นไหม ไอตัวข้างหลังตัวตัวใหญ่ๆอะครับเดสไนท์นะ ตรงนี้มอนคีประมาณสัก สองถึงสามตัวนะ ผมจำได้ไม่ค่อยชัวร์นะครับแต่แต่ประมาณสองสามตัวตรงนี้แหละ อ่าจากการเดสไนท์เสร็จปุ๊บนะครับมอนจะเกิดมาเพิ่มนะเราดูก่อน ตรงนี้เนี่ยมอนคีอ่ามอนมอนคีตัวที่สองไม่แน่ไม่ไม่แน่ใจว่าตัวอะไรนะครับแต่ว่าตีหมู่หมู่ไปนะครับมันก็จบนะ โอเค มอนคีตรงนี้เนี่ยอยู่ในสุดเลยครับนะไอ้สามตัวข้างหลังอะ เออตรงนี้แหละนะครับ ตรงนี้ก็ตีไปให้หมดครับแล้วก็ ไปฆ่าบอสคินเลียนอ่าไปฆ่าบอสคินเลียนก่อนเลยนะครับ อ่ะต่อไปนะครับ ตัวคีย์ตัวต่อไปเนี่ยจะเป็นตัวที่ชื่อว่าพรามไนท์นะ อ่ามันเกิดแล้วแหละแต่ผมไม่ได้ล็อกหัวไว้นะครับ แต่ตีโดนอยู่นะ พอพรามไนท์ตายเนี่ยมันจะมีร่างแยกที่เป็นแสงแสงของคินเลียนออกมานะครับ เนี่ย ซึ่งไอ้ร่างแยกแสงแสงเนี่ย ตัวคีย์มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับเพราะนั้นคือต้องตีให้หมดนะครับ ก็ตีไปเรื่อยนะตรงนี้นะ หลังจากที่เราตีตัวร่างแสงตายแล้วใช่ไหมมันก็จะมีอ่าตัวพรามออกมาสองตัวเนาะแล้วเดี๋ยวจะมีบอสเกิดตรงกลางตรงนี้นะครับ อ่าตรงนี้จะเป็นคินเลี่ยนตัวจริงแล้ว เราก็ตีคินเลี่ยนให้ตายเลย ตรงนี้ก็ลุ้นหัวใจ นะครับว่าจะได้หัวใจคินเลี่ยนไหม ตรงนี้ก็ตีไปนะครับแต่ เล่นมาเนี่ยยังไม่เคยได้นะหัวใจคินเลี่ยนโอเคนะครับกล่อง ได้หินแดง ตรงนี้เราก็บอกเขาเรื่อง Dead Night นะแล้วก็กด quest ต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็ออกไปนะ ปกติแล้วเราจะจบ quest อ่าจบดันเลยใช่ไหมแต่ว่ารอบนี้ไม่นะครับเราจะเดินมาตรงกลางนะครับ แล้วกด warp มา มันจะโผล่มาตรงที่บอสสอง อ่า มันจะโผล่มาตรงที่บอสสองเนาะ ตรงนี้เนี่ยเราทำการ dash ไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวเราจะเจอกระจกนะครับเอาโอเคนี่กระจกอันแรกนะเราก็คุยไปนะครับ เลือกอันที่สองนะครับแล้วก็อันที่หนึ่ง แล้วก็อีกสักนิดนึงนะครับก็จะมีกระจกนี่เห็นไหมนี่คือกระจกอีกหนึ่งบานนะครับเหมือนเดิมนะครับ และกระจกบานที่สามครับอยู่ที่ บอสแวมไพร์นะ ที่บอสแวมไพร์ที่ห้องแวมไพร์ที่เราเปิดเอาไว้ โอเค dash ไม่ทันนะครับตรงนี้ก็ต้องรออีกนะ อ่าคุยกับกระจกบานที่สามนะครับ แล้วก็รับรางวัลพิเศษเนาะมันจะได้ใบสีน้ำตาลสีน้ำตาลมานะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็ เดินไปเลยครับมันจะมีประตูปิดขึ้นมาตรงนี้ตีได้นะแต่ว่ามันล็อกหัวยากหน่อยนะครับเราก็พยายามยืนมุมนะ หามุมยืนที่มันตีแล้วมันโดนประตูด้วยนะครับที่อ่าที่มันตีมอนแล้วสเปซโดนประตู เดี๋ยวหาก่อนนะครับ ตรงนี้น่าจะโดนนะโอเคเลือดประตูลดแล้วอ่า ทีนี้พอแตกปุ๊บนะครับตรงนี้นะ เราแดดมาเรื่อยๆนะครับเราจะเจอกับอ่าจะเรียกว่าอะไรเดียมันเหมือนแท่น ทรมานอะไรสักอย่างอ่าตรงนี้แหละ พอเราคุยปุ๊บนะครับบอสจะเกิดเลยเห็นไหม นี่คือบอสอ่าตรงนี้เนี่ยจะ แปดตัวนะครับนี่คือบอสลับนะ ตรงนี้มันจะพิเศษหน่อยนะครับเดี๋ยวพอเราตีมันตายเนี่ย ประตูตรงข้างหน้าคุณเห็นไหมข้างหน้านะครับมันจะเปิดเนาะ แล้วก็กล่องจะอยู่ข้างในนั้นนะครับตีแล้วรีบออกมานะครับเพราะว่าเดี๋ยวประตูมันจะปิดนะถ้าประตูปิดปุ๊บเนี่ย คุณก็คุณก็จะต้องไปเดินใหม่นะครับซึ่งมันเสียเวลานะ อ่า มันขึ้นว่า hurry up เนี่ยรีบเลยนะครับเห็นไหมเจอกล่องแล้วแล้วก็ตี ปุ๊บไปแล้วก็แดดออกมานะครับ บอสตัวแรกๆนะมันจะช้า ประตูมันจะปิดช้านะครับแต่ยิ่งเรา ไปบอสตัวหลังๆเท่าไหร่เนี่ยประตูมันจะปิดไวขึ้นเรื่อยๆนะครับโอเคนะตรงนี้เข้าใจกันนะครับ ก็น่าก็น่าจะเข้าใจแหละนะครับเพราะว่ามันไม่ยากนะ mechanic มันเท่านี้จริงๆนะครับ อ่ะไอ้กล่องตัวที่เจ็ดเนี่ยผมบอกเลยว่า ไม่ทันนะครับไม่ว่าคุณจะเร็วยังไงเนี่ยคุณไม่สามารถออกมาทันแน่นอนนะครับอ่ะพอตีเสร็จปุ๊บนะครับเห็นไหมประตูมันปิดแล้ว ถ้าประตูปิดทำยังไงนะครับเราก็ง่ายๆครับเราก็เข้า warp เนี่ยเราเข้า warp ตรงนี้นะ อ่าตรงนี้จะเป็นที่จบดันเห็นไหม แล้วเราก็ วิ่งมาครับวิ่งมาทางซ้ายมือนะ ทางซ้ายมือคุยกับ warp ทางซ้ายมือครับแล้วก็เปิดประตู โอเค นะมันจะโผล่มาห้องนี้มันจะโผล่มาห้องนี้เลยนะครับ มันจะโผล่มาห้องใกล้ๆกับที่เราตีบอสตะกี้เลยนะ แล้วก็วิ่งไปตามทางเหมือนเดิมนะครับ อ่าแล้วเราก็จะเจอบอสตัวที่แปดนะ บอสตัวที่แปดเนี่ยเมื่อคุณตีตายนะครับ ประตูมันจะไม่ปิดแล้วนะ ประตูมันจะไม่ปิดแล้วนะครับถ้าเราตีบอสตัวที่แปดตายแล้วคือประตูมันจะไม่ปิดแล้วมันก็รอเรา เอ่อเราก็ทำอะไรก็ได้เลยนะครับตรงนี้นะ ตีไปเรื่อยๆ อ่าบอสตัวที่แปดตายนะครับเห็นไหมว่าผมยืนรอเลยเห็นไหมประตูไม่ปิดแล้ว ตรงนี้เราก็ได้กล่องแดงมากล่องหนึ่งก็ตีไปนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะไปจบดันเลยก็ได้ครับแต่ผมจะมาส่ง quest ก่อน อ่า แล้วก็จบดันได้เลยครับตรงนี้คือไม่มีอะไรแล้วเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ใช้เวลาไปประมาณเท่าไหร่ นะ ยี่สิบเอ็ดนาทีสี่สิบห้าวิโอเคก็จบไปนะครับสำหรับดันคินเลี่ยนเนาะ ซึ่งถามว่าดันนี้นะฟาร์มคุ้มไหมนะครับต้องบอกเลยว่าฟาร์มคุ้มนะเพราะว่ากล่องมันเยอะจริงๆนะครับตั้งสิบแปดกล่องหนึ่งนะครับ ซึ่งกล่องสีแดงเนี่ยกี่กล่องแอดไม่ได้นับเหมือนกันนะ แต่ว่าด้วยความที่กล่องเยอะๆขนาดนี้เนี่ย มันสามารถทำให้เราเนี่ย drop ของได้เยอะมากนะครับเพราะนั้นคือ ถึงจะลงนานไปหน่อยนะครับเหมือนกับที่แอดเปิดเวลาให้ดูเนี่ยประมาณยี่สิบเอ็ดนาทีเนาะของแอดนะ ถึงจะลงนานไปหน่อยแต่ด้วยความที่กล่องมันเยอะมันก็โอเคอยู่ นะครับ ก็โอเคนะครับถ้าใครมีอะไรสงสัยเนาะทักแชทมาถามแอดได้ในเพจนะครับหรือจะไปโพสต์ในกลุ่มก็ได้นะครับ โอเคครับวันนี้มีเท่านี้นะครับบ๊ายบายทุกคน